สวัสดีครับบ่าวจิ้นจากช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นครับ หลังจากที่บ่าวจิ้นบ่ได้ถ่ายคลิปมาใส่เบ็ดดนนะครับ มื้อนี้บ่าวจิ้นมาใส่เบ็ดนะครับ เหยื่อฮวกคือเก่านะครับ นี่ครับเบ็ด อาวุธคู่ใจนะครับ <laughs> ห้าสิบหลางครับ แล้วก็ใส่เหยื่อฮวกนะครับ พอดีบ่าวจิ้น เข้าไปในเมืองนะครับ ไป เฮ็ดธุระนะครับ ไปส่งเอกสารสำคัญนะครับสำคัญมากนะครับ สำคัญอีหลีนะครับ เอกสารตัวนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวจิ้นกับมาใส่เบ็ดนะครับ นี่หมายนะครับ บ่ฮู้ว่าสิหมานคือเก่าหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ เช้าแล้วนะครับบ่าวจิ้นมายามเบ็ดนะครับ หลังจากที่มื้อวานนะครับเมื่อคืนมายาม ได้ปลาค่อสามโตวแล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่งนะครับ แต่บ่าวจิ้นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งตอนเช้าเลยนะครับ ว่าสิได้หรือเปล่านะครับ นี่ ตอนนี้ก็แจ้งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณตีห้านะครับตีห้ากว่าๆนะครับ ไปเบิ่งกันเลยนะครับ ว่าสิได้หรือเปล่านะครับ เออหลังแรกนะครับ หลังแรกก็ถึกแล้วนะครับ นี่นี่นี่นะครับ นี่นี่ ปลาอย่างโน้ เออตึบตึบตึบ นี่นี่นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวมันสิหลุดนะครับ ต้อง ต้องดึงออกจากหญ้าก่อนนะครับ โอ้ปลาค่อใหญ่นะครับ อึบโอ้ย ไอช่อนใหญ่นะครับ นี่นะครับ หลังแรกแหกหมานเลยนะครับ นี่นะครับ มายามย่ำเศร้านะครับ นี่แต่ปลาช่อนใหญ่เลยนะครับ ตึบตึบตึบ เดี๋ยวปลาจินขอปลดก่อนนะครับ ปลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลาค่อใหญ่หนึ่งตัวไปลุยต่อครับ นี่เป็นไง โอ้ถืออยู่นะครับปลาดุกปลาดุก นี่นะครับ นี่นะครับ หลังที่สาม ปลาดุกนะครับ อึบโอ้ปลาดุกใหญ่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หมดแล้วนะครับนี่ปลาดุก ไปลุยกันต่อ เหยื่อบอลอนนะครับ โอ้ เสียวย่าน <laughs> โทรศัพท์ตกน้ำนะครับ เออ ถือกอยู่นะครับหลัง โอ้ถือกจนตายนะครับ ปลาเสื่อมนะครับ นี่นะครับ ไปลุยกันต่อนะครับ หลังนี้ถือกบ่เนาะ ทางก็สิยากๆนั่นนะครับ อุ้ยถือกอยู่นะครับนี่นี่ นี่นะครับนี่นี่ ดึงยุบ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 อยู่นะครับปลายัง อึบน่าจะเป็นปลาดุกนะครับ ดุกนะครับ อึบโอ้ ตัวปลาใหญ่ปานใดนะครับ นี่ หลังที่ ถือปลาเสื่อมไปก็ถือปลาดุกครับ ปลาดุกสองตัวแล้วนะครับ ปลดเรียบร้อยนะครับ ปลาดุกสองตัวแล้วนะครับ ไปลุยต่อ บ่ถือเนี่ยกับบอลอนก็ดีนะครับ นี่หลังนี้ เป็นไง ถือนะครับนี่ จนตายนะครับปลาเสื่อมนะครับ นี่ เสื่อมหนึ่งตัว ปลดเลยนะครับ หลังนี้ถือแล้วนะครับ ปลาอย่าง โอ้ปลาเสื่อมนะครับ นี่นะครับ เสื่อม นี่ เจ็บเจ็บ หลังนี้ ถืออยู่นะครับนี่ นี่นะครับ ตีงอยู่นะครับ ปลาจังไร ปึ๊บปึ๊บโอ้ ตัวใหญ่ไหมเนาะ มาหมานตอนเช้านะครับ ยามมือแรกบ่หมานก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ โอ้ไอดุกไอดุก โอ้ ใส่งามอยู่นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ปลดปลาดุกแล้วไปต่อกันเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ หนองที่บ่าวจิ้นมาใส่นะครับ บ่าวจิ้นเคยมา ใส่เทื่อนึงแล้วนะครับกะ กะถือคือกันนะครับ กะหมานอยู่นะครับ นี่นะครับหลังนี่ บ่ถือนะครับเหยื่อหลอด เออหลังนี้ น่าสิถือครับหลังนี้ นี่นะครับ หลุดหรือเปล่า อย่าหลุดเด้อ อุ๊บ นี่นะครับ ยูยูยูครับ ปึ๊บ <laughs> ดุกนะครับ นี่ ใส่งามงามเลยนะครับ หมันคือเก่าหมันคือเก่า เอบ อืมอืมอืม ปลาดุกนะครับกะ บ่าวจิ้นกะเฮ็ดกินอยู่นะครับ ผัดเผ็ดปลาดุกนะครับผัดให้คุณแม่คุณพ่อกินนะครับ ปลาดุกก็สิเฮ็ดได้หลายอย่างนะครับต้ม เอ่อป่นนะครับ ป่นปลาดุก แกงปลาดุกนะครับใส่หน่อไม้ส้ม แล้วก็ป่นนะครับ ขออนุญาต ปลดปลาก่อนนะครับ ปลดปลาดุกแล้ว ลุยกันต่อครับ นี่บ่ถือครับ เนื้อร้อน เฮ้ยนี่ถืออีกแล้วนะครับนี่ นี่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  นี่นะครับ แฟนคลับบางคนนะครับ <laughs> ก็ว่าเอ้ย บ่าวจิ้น ซื้อปลาดุกซื้อปลามา มาใส่เบ็ดหรือเปล่านะครับ จัดฉากหรือเปล่านะครับบ่แม่นนะครับ <laughs> นี่นะครับปลาข้อน้อยนะครับ เบ็ดหาสิบหลางนะครับ บ่าวจิ้นซื้อฮวกมา ร้อยหนึ่งนะครับ เพื่อสีมาใส่เบ็ดนะครับอีกอย่างก็เพื่อให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับ ก็มันก็ต้องมีการลงทุนนิดนึงเนาะ <laughs> อีกอย่างเหยื่อมันหายากนะครับ เหยื่อหายากก็เลย มีโอกาสเข้าเป็นเมืองก็เลยซื้อฮวกมานะครับ ปลดปลาก่อนนะครับ ไปยามต่อ ถือปนอหลังนี่ เป็นไง เออ ถืออีกบ่ เออ โอ้ถือจนตายนะครับ ตายเลยนะครับปลาคอ ตุ๊ด โอ้ เกี่ยวคัก นะครับ แสดงว่าถือแต่ดนแล้วนะครับ ตัวใดที่ มันตายนะครับบ่าวจิ้นกะสิ ให้เอื้อยนะครับ แพตากนะครับตากแห้งนะครับไว้ปิ้งกินกับตำบักหุ่งนะครับ ปลดปลาก่อนครับ อันนี้บ่ถือนะครับ เหยื่อยังบ่หลอนเลยนะครับ เออ อันกันถือนะครับนะ เห็นแต่หัวปลาดุกนะครับ เขินตังเยงอยู่นะครับ นี่นะครับ ตายหรือเปล่านะครับ โอ้บ่ตายนะครับ ตายไม่ตาย แสดงว่าถือโอ้หลุด โอ้ หลุดครับ <laughs> โอ้ ตัวบางใหญ่เลยนะครับโอ้เสียดายเสียดาย หลุดครับผม ตัวหนึ่ง ไปเป็นยัง นะครับ โอ้เสียดายครับหลุด นี่เหยื่อหลอดนะครับมาถือ โอ้ตัวนี้ถือนะครับ ตายคือกันนะครับนี่ โอ้ถือจนตาย โอ้ข้างหน้าถือแล้วครับคุณ ข้างหน้าถือแล้ว คุณครับ เดี๋ยวข้างหน้าก่อนเดี๋ยวข้างหน้าก่อน เดี๋ยวมันสิหลุดอีกนะครับ โอ้ดุกนะครับอย่าหลุดเด้อ โอ้ ตัวงามอยู่นะครับ ปักที่นี่ก่อนนะครับ นี่นะครับ โอ้หลังนี่ หลังนี่ก็ คือกงคงนงอย่างสีนะครับ โอ้สิหลุดอีกบ่เนาะ นะครับ ผักกระเฉดนะครับ งามอีหลีนะครับ หลุดบ่ กล่องมันกะสีสั้นๆเนี่ยนะครับ ซ้ายไปซ้ายมานะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ หลุดบ่ โอ้หลุดนะครับ หลุดนะครับ โอ้เสียดายครับหลุดอีกแล้ว <laughs> ปลดปลาก่อนนะครับ นี่ครับปลาดุก แต่ปลาคอก่อนนะครับ ปลาคอตัวไหน ตายนะครับ หลังนี้ก็ถึกนะครับ เหลืออีกสองหลังสุดท้ายนะครับ <laughs> โอ้ นี่นะครับ เอายังโอ้โหดุกนะครับ โอ้โห ตอนแรกนึกว่าตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับ อึบอึบ ไปสองหลังสุดท้ายครับ เบ็ดทั้งเบ็ดห้าสิบหลัง อึ๊บ เป็นไดหลังนี่ บ่ถึกนะครับ ปกตินะครับหน้าฝายจะบ่ค่อยถึกนะครับ หน้าฝาย สระน้ำจะบ่ถึก สิถึกแถวขอบข้างนะครับด้านหลังแล้วก็ ด้านข้างนะครับ บ่ถึกนะครับ หมดแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวบ่าวจิ้นจะเก็บเบ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวผลงานนะครับ เดี๋ยวสิไปถ่ายเบิ่งให้อยู่บ้านนะครับ ตอน เทออกนะครับ หลังแรกนะครับที่ถือปลาคอใหญ่บอนนี้นะครับ รถบ่าวจิ้นครับ นี่ครับ ผลงาน นี่คือปลาทั้งเบิดนะครับ ที่ บ่าวจิ้นไปยามมือเช้านะครับ นี่นะครับ แต่ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ ปลาดุก มีหนึ่งมีสองมีสาม สี่มีห้ามีหก ปลาดุกหกตัวนะครับ ปลาเสื่อมนะครับปลาเสื่อมมีสามนะครับ ตายตายนะครับ กับปลาคอตาย ตายมีเอ่อปลาคอมีหนึ่งมีสอง มีสามตัวนะครับ ปลาคอมีสี่ตัวนะครับ ตายไปสองตัวนะครับ ปลาคอใหญ่ได้ตัวหนึ่งนะครับ นี่นี่ปลาเมื่อคืนนะครับ ที่ได้มีได้สามตัวนะครับ <laughs> เมื่อคืนก็เลยบ่เมื่อคืนบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ นี่ก็คือปลาทั้งเบิดนะครับที่ร่วมใส่กันเลยนะครับ นี่นะครับ สรุปแล้วก็หมานอยู่นะครับก็ได้อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไว้ส่ำนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นแนเด้อครับ ขอบคุณครับ